ตีก็ดีนะเราจะได้ฟาร์มง่ายๆหน่อย
อย่ารอดิเกมเนี้ยบวกดิ
เออ
หาตัวไม่เจอกันดิเจอละไอตัวเจอละตรงนี้
ผมโหดแล้วเนี่ย
มาพร้อมดันป่ะผมดันป่ะผมเข้าซ้ายไปเลย
อ๋อ
เนี่ยผมดันขวามาแล้วมาเลยเข้ามาเข้ามา
mark เหลือง ผม mark เหลือง mark เหลือง
เฮ้ยมันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
เดี๋ยวไปหาอาร์ตเดี๋ยวไปหาอาร์ตดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มึงวิ่งไปคน
อ้าวอาร์ต
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
เดียวน่ะ
วิ่งไปคนเดียว
แล้ว
วิ่งไปคนเดียว
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
รู้มันปั๊มยาได้มันกำลังไปมั้ง
มันมีตัวเดียวมันมีตัวเดียว
มาอยู่
ไอตัวหัวเขียวมีเพื่อนมันกำลังไปคนนี้เพื่อนมาอยู่บ้านนี้
โอ้เอา
เรียบร้อย
ยิงขนาดนั้น นะแต่ละคนยิงโคตรเยอะ สวย สวยไอ้อ้นซ้ำมันแล้วมาทุบผู้บอล
มันหมดมันจะหมดยัง
ผมยิงดาวไปหนึ่ง
เหลือตัวเดียวแล้วแหละ
ลบแค่3เหรอ
โอ้กูวิ่ง แต่กูเห็นแค่สามแต่น่าจะมีสิ โอนซ้าย
First blood.
ไอ้ตรงโบสถ์ตรงโบสถ์แต่ได้นะแต่ได้
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวคุมให้เดี๋ยวคุมให้เล่นเลยเดี๋ยวคุมให้เดี๋ยวคุมให้เดี๋ยวคุมให้
ตรงโบสถ์เลยเจมส์โบสถ์ที่มึงขึ้นไป
ไออ้นรูทของอยู่
มีย้ายกูปะ
ดูอยู่ดูอยู่เจอแล้ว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 
โอนตังให้ก็ได้
มีแต่ bandage อะ bandage อันเดียว
เอ้ยมันเข้ามาหาไอ้บอยแล้วซ้ายซ้ายซ้ายบอยซ้าย
ขอ bandage กูก็เอา
เนี่ย
มึง
อ้นมึงดึง
มาดิ
ไปยิงกันนะ
กูก่อนก็ได้นะเว้ย
เนี่ย
มึงคือบ่ ดึงกูว่ะบักอ้น
Personal supply has arrived.
เดี๋ยวกำลังถอยไป
เนี่ยแล้วมันก็นั่งตีโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กอยู่
นั่นไอจีมนั่นน่ะไม่ใช่กู
อันนี้ซกเล็ก
ไหนวะเหลือตัวเดียวยังไม่ได้ส่งเหรอ
คุมอยู่คุมอยู่ mark เหลืองใช่ใช่ตัวเดียวตัวเดียว mark เหลือง
ยังอยู่ข้างบนอยู่เหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้อยู่ข้างบนอ่ะ
ไอ้เจมมึงแอบมารูดยากูปะนี่
ไม่ได้รูทยากระจอกเอาทำไม มันใช้เวกเตอร์
เอ้ยขวามาเปล่าเอาไอ้เจมอยู่บนหัว
มันโผล่มาผมจะซัดหน้าเลยนะ มันจะหนีแล้วมั้ง1 ตี 4ไม่ชนะหรอก
มันห้าวว่ะ เอาแม่งดิ ไหนมาไหนมันอยู่ไหนบนโบสถ์เหรอ
เออ กูวิ่งล่อปืนก่อน
Survival bonus.
ไหนวะ มันชุบไปตัวเพื่อนที่อยู่ใกล้ตรงนั้นไปก่อนแล้วมั้งนะ
ไม่มีนะมันดาวตรงนี้หมดเลยนะเพื่อน3ตัว
อ๋อเหรอ
บีบเลยบีบเลยเหลือตัวเดียวก็อย่าทิ้งไว้
อะไรอยู่ระเบิด
เน็ตลงมา
ไม่กูปา
แล้ว ตกข้างล่างเนี่ย
มันปาไม่ถึงไง
ต้องวิ่งกระโดดด้วย
วิ่งแล้ววิ่งกระโดดแล้วแต่มันไกลเกิน ดันเลยเพื่อน
ใครไม่มีใครตามหลังกูมาเนี่ย
ไป นี่ไงกูมาแล้วเนี่ย กูอยู่ข้างๆเนี่ย
กูเก็บ power supply กูก่อน แล้วกูก็ไม่มียาเลย
อ่ะบอยโอ้ยมันโดนวงแล้วอย่างนี้น่ะ ไปดีกว่า ดักรอในวงก็ได้หรือเอ้ยระวังซ้ายนะแม่งออกซ้ายเปล่า
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันกำลังอ้อมมาเอาเพื่อนมาเอานั่นไอ้เกมข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะ เนี่ย
ล่ามันล่ามัน
ตรงไหนนะเพื่อนมา
ล่าไม่หมดล่าไม่หมด
ดักในวงก็ได้ดิมาดักในวงก็ได้
ไม่ต้องไปรอให้มันชุบหรอกวงใกล้แค่นี้เอง
มาร์กไหนวะเพื่อนอ้น
เนี่ยอยู่ข้างหลังเลยเนี่ยกำแพงเนี่ย
ก็จะไปรู้ล่ะโธ่
กูอ้อมซ้ายมากูอ้อมซ้ายกูอ้อมซ้าย
ได้เห็นไหมมันวิ่งไปแล้ว
ตายตายตาย
ตายเลยใช่ไหม
เออนั่นแหละจบ แล้วก็รีบฟาร์ม
เอาไปเลยน้องรัก
ใครไม่มียากูมียานะ
ไม่มีเลยขอหน่อย
ไม่มียาเป็นคนจนยามาก
กิว
เอาไปแบ่งไอ้อ้นด้วย
เลดดอทด้วยครับเอามาทิ้งนะ
เอา
ต้องการขวดเลเทอร์ซิลิคอนเนลเว้ยเมียครับเกาะไม่ได้
มึงต้องการอะไรนะ
หนังสัตว์เอ้ยพี่โคงหน้าอ้นประมาณมานี่ประมาณเหลืองเลยบ้างเหลืองวิ่งเลยบ้างเหลืองวิ่งนิดนึงมันวิ่งมาไอ้ดอกเมื่อกี้
มาสิ
แป๊บนึงเลยบ้างเหลืองวิ่งมาไม่ได้มันเลย
นี่เอาไอ้ดอกมันเอาไอ้ดอก
ออกมาอ้นออกมาอ้นออกมา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวให้มันนิ่งๆกูยิงเองเอ้ยมันวิ่งเลยมันวิ่งเลยเอ้ยบอสบอส
มันเห็นคน
บอสบอสบอส
บอทแล้วนะ
เอาบอทดีกว่าเมื่อกี้มีเลยนะข้างบนหัวมีบนหัวนี่ดูตรงนู้น
บอส
mark เหลือง mark เหลือง
มีสามสองตัวสองตัววิ่งมาเอา airdrop วิ่งมาเอา
เออคนเลยอันนั้นคน
airdrop
เดี๋ยวถ้ามันนิ่งอยู่กูเอานิวเคลียร์ลงนะ
ไอ้โดนโดนโดนตรงบ้านโดนตรงบ้านโดนเต็มเต็มเลย
อยากให้เอานิวเคลียร์ลงตรงไหนบอก
อุ้ยอุ้ยตรงนั้นก็โดนเต็มหัวเลย snipe เต็มหัวเลย
ไม่มีกล้องคูณ
โอ้
เฮ้ย
มันตัว sniper ตัว sniper
นิวเคลียร์เล็ก
เอ้ยผมโดนสองสามทางว่ะ
ตรงนี้
ไอ้อาร์ตถอยมาถอยมาอาร์ตถอยมาถอยมา
เจ็บเจ็บเจ็บ mark เหลืองเจ็บเอานิวเคลียร์ลงแม่งเลยดิ
โดนสามทางเลยเฮ้ย
ถอยมาดิมาอยู่ในนี้ดิมาอยู่
มาไหนให้ลงมาไหน
ลง mark เหลืองเดี๋ยวมันวิ่งแล้ววิ่งแล้ว mark เหลืองวิ่งแล้วไอ้เพิ่ง
โอ้แม่งทุ่งนาสามตัวเลยอ่ะ
เอาลงตรงนี้ได้บา mark เหลืองเพื่อน mark เหลืองเพื่อน เดี๋ยวเราไปชุบได้เรามีมารีน
มันจะเข้าวงมันจะเข้าวง
ไอ้อาร์ตกดออกตังอาร์ตกดออกตัง
เออเออ
กำลังมามันกำลังมากำลังมา
Survival bonus.
ไอตัวนั้นโดนคาเต็มหัวไม่ร่วงว่ะเฮ้ย
กด
เลขสี่เลขสี่เลขสี่เฮ้ยมีคนมา smoke ว่ะ ใคร smoke อ่ะ
ใช่
สมมติผมชุบไอ้อาร์ตอยู่
ไอ้มันวิ่งมาใกล้ๆมันวิ่งมาใกล้
มันวิ่งมาตรงกล่องอะไรละ มันอยู่หลังนี้มันอยู่หลังนี้มันอยู่หลังหินนี้อยู่หลังหินนี้
เดี๋ยว
หมอกต้องออกขวาเพื่อนหมอกต้องออกขวา หลังหินใกล้ๆใช่ไหมหลังหินใกล้ๆนะ
โอ้แล้วเราจะโดนไอ้โรงเรียนรับด้วยนะ
ไอ้บอยดูซ้ายนะซ้ายก็มีผมโดน3ทางเมื่อกี้อ่ะ
หลังหินสองกันน่ะมีใครมีของแรงลงไปใส่มันไหม
หินไหนบอยมาร์คกูมองไม่เห็น
เออ mark สี่อะ mark สี่
กูมีไฟอ่ะแต่วิ่งไปกูคงโดนมันกราดตายก่อนอ่ะ
ไกลเกิน ไกลเกิน
43 วิหาช่องวิ่งออกขวาไหมในโรงเรียนมีนะในโรงเรียนมี
เดี๋ยวกูค้ำบนนี้ดีก็ได้ค้ำบนอาคารให้ก่อน
วิ่งออกขวาแล้วเข้าไปเล่นกำแพงโรงเรียนดีกว่าเพื่อนมาออกขวามาเพื่อนเพื่อนออกเถอะ
ไปไป
ออกขวาเล่นกำแพงโรงเรียนดีกว่า
ไอ้อาร์ตยืนโล่งบนหัวโดนยิงขวายิงแล้วเว้ยเมื่อกี้
รถมาว่ะรถมาด้วย
โอ้เกาะกูแตกเลยเนี่ย
กดกินขนมฟ้า
ไม่มี
รถอยู่ฝั่งนี้เฮ้ยได้ตีต้องตีตีนี้ก่อนต้องตีตีนี้ก่อน
ตีนอกเหรอ ไหน
ข้างหน้า
เอา
ดาวหนึ่ง
สวย เหล็กตัวนอกวงข้างหลังยิงเจมข้างหลังเคาะ
3 วิ 1 วิ 1 วิผมจะหมกจะมกจะหมอก เดี๋ยววิ่งต่อนะเดี๋ยววิ่งต่อนะ ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
หินจะออกนะอุ้ยกูไม่มีเกาะ
วิ่ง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 
เอาปืนอะไรยิงกูวะเนี่ยมินิเหรอวะนี่
MK เสียง MK
Survival bonus.
ไม่
เฮ้ตรงนี้เล่นได้เอาไปเล่นเล่นบนตึกเนี้ยเล่นบนตึกเนี้ยเพื่อนเล่นบนตึกเหลืองขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
แรงนะ
เข้าเลยเพื่อนเข้าเลยเข้าเลย
มีขนมสีเขียวไหมกูจะซ่อมเกาะ
เราจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่มี ขึ้นไปบนตึกก่อนแล้วขึ้นบนตึกก่อน
บนตึก
เราขึ้นบนตึกหาทางขึ้นนี้ขึ้นตรงไหนไม่เคยขึ้น
ทางนี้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 
นี่เจอแล้วมา
ตอนนี้ขึ้นได้โอเคโอเค ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
นิวเคลียร์จะมาอีก40 วิ
บนราคาตึกเล่นได้สวยกว่าอาร์ต ถ้ามีเสียงว่าได้อยู่บนหัวแล้วนะ เฮ้ยไปได้ตึกหน้าคนหนึ่งดิ
นู่นหลังคานู้นหลังคาซ้ายหลังคาขวานี่เต็มเลย
เดี๋ยวนิวเคลียร์ลง
มันโดดลงมาแล้วบอยใจเย็นโดดลงมาแล้ว
เราขึ้นดาดฟ้าตึกเราได้ยิงได้นะ
ขึ้นยังไงวะ ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยมันมาขวาที่260กูใช้สแกนหาอยู่ ที่ขวา 260มันยืนอยู่ข้างล่างอยู่
ไปนิวเคลียร์เล็ก
อ่ะกดสแกนฝั่งขวาดิตรงไหน
ข้างล่าง นี่แหละตรงที่กู mark อะถ้าลงไปข้างล่างอะ มันวิ่งมาตึกเราอะวิ่งมาตึกเรา
สาม
มันจะขึ้นมาตึกเรานะจะขึ้นมาตึกเรา เดี๋ยวดูให้
ตรงนี้อีกมาให้เรื่อยมาให้เรื่อย
ไอ้เหี้ย
ผมอยู่บนสุดผมอยู่บนสุด
ไอ้อ้วนหลุด
ไอ้เหี้ยมันกูกำลังคุมไปข้างหลังอยู่เนี่ยสองตัวเนี่ยข้างหลังตรงกูมีนะ
Survival bonus.
เดี๋ยวขอสแกนหาก่อน โอ้สี่ตัว
มันตายมันตาย
มันน่าอยู่ใต้ตึกเราด้วยอ่ะ
ยิงอยู่ตรงไหนวะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สแกนหาอยู่เมื่อกี้
ตรงกูมีสองตัวหน้ากูเลย
เฮ้ยอาร์ต
โดน
สวย
ห้าวไรสัตว์
ยังเหลืออีกปะ
เดี๋ยวสแกนเขาก่อนแป๊บนึง
ใต้ตึกเรา
ขอสแกนก่อน
อยู่ใต้ตึกเราอยู่ใต้ตึกมันวิ่งเข้ามาแล้ว
ใต้ตึกใต้ตึก
มีตรงนี้เลย
มาให้เลยเดี๋ยวจะไปรู้เหรอ
ทิศ 285 อยู่ใต้ตีนเราอยู่ใต้ตีนเรา
ใช่ใช่
หมดเลยป่ะหมดเลยป่ะ
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
เราเล่นข้างบนเราได้เปรียบเขา
นี่มาตรงนี้เจมจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นมันจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
แต่เรายิงพร้อมกันไหม
มันจะขึ้นฝั่งไหนฝั่งเราหรืออีกฝั่งหนึ่ง
อาร์ตเปลี่ยนเป็นปืน
เนี่ยฝั่งนี้แหละฝั่งนี้แหละฝั่งนี้แหละนี่ฝั่งไอ้บอยนี่
ฝั่งนี้ อาร์ตเปลี่ยนเป็นปืน
กูไม่ก่อนนะกูไม่ก่อนกูล้างเข้า
เดี๋ยวไอ้บอยกูดูให้มึงอะคอยยิง มึ
เปลี่ยนเป็นปืนพร้อมกัน
งมองหน้ากูมึงมองตรงที่กูมองเนี่ยมึง
มึงมองหน้ากูมึงก็มาดิสัตว์มึงก็มาดิ
ตรงนี้เลยนี่กูมองตามมันอยู่
มองตามันแดงก่ำเลยปะ
วงบีบนี่หว่ามันจะดักเรา
ออกไม่ได้หน้าต่างออกไม่ได้ สวยสวยสโมกสวย
โอ้ยโอ้ผมลงมาดาวอ่ะชุบได้ชุบได้ผม smoke แล้ว smoke ผมมาได้ smoke ผมมาได้
ไม่ได้ไม่ได้ดาววง
โอ้ตายหมดตายวงหมด
วงแม่งแรงมาก
ผมกระโดดลงมา smoke กันเมื่อกี้ แต่ผมน่าจะโดนหนีดไงผมเลยไอ้นี่
ลืมดู ลืมดูวง
เสียดาย
ได้ชื่ออะไรเมื่อกี้
ที่ได้สามไม่สามก็สามได้สาม
อะไรวะสาม
แล้วกูก็มาหลุดจังหวะสำคัญว่าไอ้สองตัวหลังกูกำลังคุมอยู่เลย
ข้างนอกมีแค่คนเดียวเอง
วงแรงพูด
คงท้ายเนาะ เจ็บหมอกเหรอโดนไม่มีทางออกใช่ไหม
ใช่ก็โดนวงทุกคนนี่
หมอกกิน
แต่ผมโดนผมอยู่บนสุดไงผมเลยโดดลงมา แต่ผมกลางสโมกลงมาแล้วแต่ผมเหมือนโดนระเบิดมันดาวอ่ะเดี๋ยวกำลังดูอยู่
โดนระเบิดเสียงได้ยินเสียงระเบิด
ไม่ดาวได้ไงวะ ผมโดดลงมาจากบนสุดของตึกอ่ะ อ๋อมันระเบิด อ๋อเนี่ยนะนี่อะไร ผมโดดลงมาอ๋อผมโดนตัดข้างบนแล้วแล้วผมโดดมาปุ๊บโอ้โหโดนระเบิดมันฉลาดเลยมันรู้ว่าคนต้องออกจากตึกมันปามันแบบลุมระเบิดใส่ตึกอ่ะ <laughs>